บาทเริ่มต้นจาก 2,000 นี่แหละ แล้วมาเรียนรู้เรื่องการไลฟ์สด ไม่มีเงินยิง ad นะครับ ไลฟ์สดครับแต่ขยันมากเนี่ยกระเตงลูกอุ้มลูกไปไลฟ์สดไปเห็นไหม ข้างหลังนี่ไม่ใช่ฉากนะ กระดาษสีแผ่นละ5 บาท ไปซื้อมาแปะฝาบ้านเนี่ย แล้วก็ไลฟ์สด เดือนแรกครับ ขายของได้20,000กว่าบาทนะ แล้วค่อยเอาตัวเองมาเป็น supervisor เปิดบิล25,000แล้วขายได้กำไรหลักแสนครับ แล้วก็มาเปิดบิลเป็น dealer ครับ up บิลทีหลังไม่เรียก up บิลนะเรียกลงทุนซ้ำ วันนี้คุณเปิด2,500ไปก่อนขายไปสักพักเริ่มมีทุนแล้ว คุณต้องจ่ายอีก2,000 25,000ครับ มันคือการเปิดบิลนะมันไม่ได้เป็นการสะสมแบบนั้นนะครับ การเปิดบิลสะสมไม่ได้ มันคือการลงทุนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไง ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการลงทุนแล้วหรือมีบัตรเครดิตอย่างเงี้ย เปิดบิลเป็น dealer ไปเลยเดือนนี้โคตรคุ้มนะ เออเอา เนี่ย แล้วดูดิ เนี่ยทหารหญิงฮะ3จังหวัดชายแดนใต้ครับ เนี่ยโค้ชออฟฟี่เวลาก็น้อยฮะ แต่ใช้เครื่องมือไง กู้เงินมาเป็น dealer เพราะรู้ว่าเป็น dealer เนี่ยได้ผลตอบแทนสูงสุด ในเมื่อตัวเองมีเวลาน้อยยังทำงานประจำต้องใช้เครื่องมือให้ครบ เนี่ย แล้วทำกำไรไป200,000กว่าบาทเพราะอะไรรู้ป่ะ ก็เขาติดทริปมาลดีฟป่ะ เนี่ยเขาได้ไปมาลดีฟ เนี่ยทหารนะครับ ไม่ใช่นางแบบ FHM นะฮะ นี่ทหารหญิงนะครับ พอติดทริปมาลดีฟแล้วเป็นไง ไปถ่ายรูปแบบนี้แล้วมาโพสโซเชียลมีเดีย คนหลั่งไหลมาเป็นตัวแทนเยอะมาก แม่ออฟขอเป็นตัวแทนด้วยอยากมีชีวิตแบบนี้ โอ้โห มีเวลาน้อยๆ ก็ยังทำได้ เห็นไหมทุกคน เนี่ยโค้ชออฟฟี่เนี่ยบอกผมเลยกลับมาจากมาลดีฟแบบตัวแทนเพิ่มเป็นร้อย ใช้รูปที่ไปมาทุกไปมาตั้งแต่ปีก่อนนะก่อนโควิด ทุกวันนี้ผมยังเห็นเขาเอารูปที่ไปมาลดีฟมาโพสอยู่เลยอะทริปเดียวคุณหากินตลอดชีวิต คนดูดตัวแทนได้ตลอดชีวิต โคตรคุ้ม นะ แล้วก่อนหน้านี้ไม่มีนะผมพูดได้เลยเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่โอ้โห peak peak โคตรๆอะนะครับ